คนเราเมื่อเกิดมาแล้วตั้งใจศึกษาเล่าเรียนประกอบอาชีพ แล้วแต่งงานมีลูกมีหลาน การดำเนินชีวิตเช่นบรรพบุรุษที่ผ่านมา จะเป็นการปฏิบัติธรรมเพียงพอไหม ถ้าไม่เพียงพอเราควรปฏิบัติอย่างไร ที่จริงก็ควรจะคิด อย่างนี้ได้ว่า เมื่อเป็นฆราวาสนี่ก็ต้องมีชีวิตฆราวาสแต่งงานมีลูกมีหลาน ก็ช่วยให้ลูกหลานเขารู้ ธรรมะ สำหรับมนุษย์รู้ธรรมะ รับผิดชอบร่วมกัน พ่อแม่ไม่สามารถจะบรรลุนิพพาน รู้ว่าจะต้องตายซะก่อน แล้วก็มีลูกมีหลานไว้สืบไว้ทำงานให้รุ่นลูกรุ่นหลานบรรลุนิพพาน ก็ใช้ได้ ช่วยกันปฏิบัติธรรมะ สืบอายุ ธรรมะ ไว้ได้ แต่กลัวว่าไอ้ลูกหลานมันจะเหลวไหลเหมือนพ่อของมันอีก ก็ไม่ไม่ไม่เคยสำเร็จในเรื่องนี้ ที่จริงควรจะคิดอย่างนั้นนะถ้ารุ่นเราไม่ไม่มีการบรรลุนิพพาน อบรมลูกหลานให้ดียิ่งขึ้นกว่าเราให้เขาก้าวหน้าอีกนิดหนึ่ง ชั้นเหลนชั้นโหลนก็ก้าวหน้าอีกนิดนิดก็มีทางที่ว่าคนชั้นหลังเขาจะบรรลุนิพพาน การมีคิดมีลูกมีหลานในลักษณะนี้ เรียกว่าถูกต้อง ถูกต้องตามความหมายของธรรมะ คือมีลูกมีหลานไว้ช่วยกันสืบอายุธรรมะ เราเมื่อเกิดมาแล้วตั้งใจศึกษาเล่าเรียนประกอบอาชีพ แล้วแต่งงานมีลูกมีหลาน การดำเนินชีวิตเช่นบรรพบุรุษที่ผ่านมา จะเป็นการปฏิบัติธรรมเพียงพอไหม ถ้าไม่เพียงพอเราควรปฏิบัติอย่างไร ที่จริงก็ควรจะคิด อย่างนี้ได้ว่า เมื่อเป็นฆราวาสนี่ก็ต้องมีชีวิตฆราวาสแต่งงานมีลูกมีหลาน ก็ช่วยให้ลูกหลานเขารู้ ธรรมะ สำหรับมนุษย์รู้ธรรมะ รับผิดชอบร่วมกัน พ่อแม่ไม่สามารถจะบรรลุนิพพาน รู้ว่าจะต้องตายซะก่อน แล้วก็มีลูกมีหลานไว้สืบไว้ทำงานให้รุ่นลูกรุ่นหลานบรรลุนิพพาน ก็ใช้ได้ ช่วยกันปฏิบัติธรรมะ สืบอายุ ธรรมะ ไว้ได้ แต่กลัวว่าไอ้ลูกหลานมันจะเหลวไหลเหมือนพ่อของมันอีก ก็ไม่ไม่ไม่เคยสำเร็จในเรื่องนี้ จริงๆควรจะคิดอย่างนั้นนะถ้ารุ่นเราไม่ไม่มีการบรรลุนิพพาน อบรมลูกหลานให้ดียิ่งขึ้นกว่าเราให้เขาก้าวหน้าอีกนิดหนึ่ง ชั้นเหลนชั้นโหลนก็ก้าวหน้าอีกนิดนิดก็มีทางที่ว่าคนชั้นหลังเขาจะบรรลุนิพพาน การมีคิดมีลูกมีหลานในลักษณะนี้ เรียกว่าถูกต้อง ถูกต้องตามความหมายของธรรมะ คือมีลูกมีหลานไว้ช่วยกันสืบอายุธรรมะ